TP Skin นะคะ เดี่ยว 1 กล่อง 790 บาท พี่พยายามจำมากว่าตัว P หรือตัว T นำหน้า นึกไปนึกว่านึกออกละ
แต่นำหน้าครับ
<laughs> เรารู้ว่าทำไมมันอ่านยากวะอ๋อ ป้าแตนและลุงพลนั่นเองตัว T คือแตน P คือพล
นี่ ครับ มีชิดปากแปรบอก ครีมตะพล
คิมตะพล
มันบอแมนครีมตะพลมันบอแมนนะ
ตัว T ตัว TP Skin นะคะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะยูทูบเบอร์ทุกท่านสั่งผลิตภัณฑ์ของลุงมาที่ช่องมาดิพีทได้เหมือนเดิมนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ใดก็แล้วแต่ที่ท่านไม่สะดวกติดต่อส่งมาหาเรา แล้วก็บอกว่าท่านเป็นยูทูบเบอร์ได้เราจะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะคะ ท่านสั่งที่ไหนท่านได้ค่าคอมเหมือนเดิมนะคะ เรายินดีประสานงานให้เพื่อ รวมพลรวมใจกันนะคะ ท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย ไม่มีก็เดี๋ยว ลุงมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็สำหรับ ลุงพลเองก็ขอบพระคุณนะครับ
สนุกค่ะ <laughs> รู้สึกสนุก
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ได้สั่งสินค้านะครับมาดีพีซนะครับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ให้ความไว้วางใจนะครับของ TP Skin นะครับ อยู่ใน โต๊ะเครื่องแป้งนะครับของทุกท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
พกติดตัวได้ง่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ TP Skin นะครับ
ค่ะ
ชาไมดี้พีซนะครับก็สามารถติดรถยนต์ไปได้ทุกที่นะครับ เป็นชานะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะชง น้ำเย็นก็ได้นะครับ จิบแทนน้ำนะครับ ในระหว่างเดินทางนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการ นะครับ ดูแล ร่างกายเราไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
การเดินทางก็จะสะดวกนะครับ
ค่ะ
พกพาสามารถที่จะชงน้ำเย็นได้มาดี้โคมุชะก็สามารถที่จะติดรถยนต์ไปได้นะครับ นะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการทานก่อนทานอาหารใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงเวลาไหนก็ได้
ทอนก่อนหรือหลังก็ได้ค่ะ
เอาก่อนและหลังก็ได้นะครับ ชามาดี้คอมบูชา แต่ผมส่วนใหญ่แล้วผมจิบผมจะทานก่อน
เขียนได้ค่ะ
มันจะเป็นแก้วเป๊กเนี่ยแก้วตัวนี้ผมจะ
ตัวนี้ มาดี้คอมบูชาชนิด
รินประมาณครึ่งแก้วนะครับเนี่ย
เข้มข้น
นะครับ 10 มิลลิลิตรนะครับประมาณ 10 มิลลิลิตร
บอกว่าพี่ชอบมากนะคะตัวนี้ชอบมากมันจะ
แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
ถ้าเกิดใครไม่มี
วิตามินค่อนข้าง
ตู้เย็นก็ต้องแวะซื้อตู้เย็นก่อนนะครับ
ไม่ใช่ลุง
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ลุงจะมุกนี้มันเก็บได้ทั้งอุณหภูมิปกติและในตู้เย็นนะคะ
ครับ
ไม่เสียค่ะ ดื่มง่ายรสชาติจะแบบ มันจะเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่าสูตรนี้อย่างนี้ไม่มีที่ใดในโลกค่ะ ยกเว้นเราที่เดียว วิตามิน สูงมากค่ะ โดยเฉพาะวิตามินซีเนี่ย ช่วงที่มีเรื่องของหวัดเนาะเรื่อง
ครับ
โรคแพร่ระบาดไวรัสต่างๆ ตัวนี้เหมาะนะคะ งั้นก็ฝากนะคะ ทุกอย่างโปรโมชั่นทุกอย่างยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ 1,500 บาท 2 เซตนี้นะคะ ฝาก FC นะคะ เราอาจจะมีเวลาสดเท่านี้ แต่ว่าสามารถดูย้อนหลังแล้วก็สั่งได้ รักใครชอบใครสั่งได้เลยนะคะ FC ขาบางท่านนี่น่ารักนะลุง
ครับ
สั่ง1ออเดอร์ ให้3ช่องก็มี พี่ก็หารให้นะคะ ท่านใดที่ คิดว่าสินค้าเรานะคะเป็นสินค้าที่
ครับ
ที่คิดว่าน่าจะแนะนำให้ใช้ได้นะลุงเนาะ
ครับ
มีราคาสมเกินคุณค่านะคะ มีราคาเนี่ย คุ้มนะคะ คุณภาพเกินคุ้มกับราคานะคะ ยังไงก็ฝากไว้แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ TP Skin อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ที่มีโอกาสเปิดตัวและเราก็โชคดีมากที่ ได้เปิดตัวคู่กับ ผลิตภัณฑ์ของลุงนะคะในภาษาธุรกิจเขาเรียกว่า pitching คู่กันนะคะ เป็นคู่ค้าเพราะเนี้ย ลุงพลคือน้อง ลุงพลคือญาติ และลุงพลคือคู่ค้าของเรานะคะวันนี้พี่ขอขอบคุณลุงแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณชามาริพีชด้วยเช่นกันครับขอบคุณคุณรัชนีโลกายุทธนะครับผู้บริหารของชามาริพีชนะครับ ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ ได้มีกิจกรรมนะครับโปรโมชั่นนะครับโปรที่สุดคุ้มอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ หน้าที่ หน้าลานศักดิ์สิทธิ์ของปู่ปริจิตรนาคราชแห่งนี้นะครับ สุดท้ายนะครับถ้าใครอยากจะนะครับสั่งสินค้า สามารถโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของชามาดิพีชได้เลยนะครับ ก็จะมีลุงพลอยากจะฝากเรื่องการบอกบุญนิดนึงเนาะนะครับคุณรัชนีนะครับ สิ่งที่ลุงพลเตรียมมานะครับก็คือนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเป็นนะครับ เจ้าภาพร่วมกฐินนะครับ วัดดานพระอินทร์นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ที่นำมาให้เห็นนะครับ เป็นกำไลข้อมือนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ กองละ 1,499 นะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันนะครับ ปีนี้ลุงพลจะเดินทางไปนะครับไปร่วมงานถ้าไม่ติดปัญหาโควิดนะครับอยากให้ยูทูบเบอร์พวกเราไปทำบุญ ด้วยกันนะครับที่วัดดานพระอินทร์นะครับ เลทจะเป็นสีนี้นะครับสีทองนะครับ1499นะครับถ้าเป็นสีเงินนะครับถ้าเป็นสีเงิน999นะครับก็